อยากกินอะไรอีกไหมจ๊ะ หืม
ฉันอยากรู้จังว่า ไอศครีมสำหรับกีซอกมีรสชาติยังไง
มันก็ไม่ร้อน แล้วก็ไม่เย็นนะ ไม่ใช่แค่ไอศครีมหรอก แต่เป็นชีวิตเขานั่นแหละ เขาไม่หนาวจนแข็ง แต่ก็ไม่รู้สึกอบอุ่น ชีวิตของเขาเป็นแบบนั้นแหละ
อาจารย์เกลี้ยกล่อมเขาได้ยังไงคะ
มันเป็นความลับ
ขอบคุณนะคะ อาจารย์หมอ ให้ใส่ใจที่อาการไม่ใช่สิ่งที่ผู้ป่วยบอก หากยึดติดกับความรู้สึกผู้ป่วยก็จะไม่เห็นอาการ มีคนบอกฉันแบบนั้นค่ะ ฉันรู้สึกสับสนมาตลอดว่าคนใส่ใจแต่อาการหรือเปล่า อาจารย์ช่วยให้ฉันได้ค้นหาคำตอบ ผ่านเรื่องราวของผู้ป่วยค่ะ
เรื่องราวของผู้ป่วย ไม่ได้ให้คำตอบเราเสมอไปหรอกนะ มันแค่ เบิกทางที่นำไปสู่คำตอบต่างหากแล้ว
ค่ะ ฉันจะจำไว้ค่ะ
ขอบคุณมากนะ สำหรับคำใบ้ กลับบ้านเถอะ
ค่ะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ